เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online 3 ทุกท่านนะครับ พบกับผมนายนัททรีกันอีกครั้ง ก็ตามสัญญานะครับ ผมก็จะกลับมาเปิดแพ็กสุดคุ้มกันนะครับ จริงก็เป็นเปิดต่อจากคลิปนั้นนะครับ แต่ว่าตัดออกมาเฉยๆนะครับ <laughs> พอรู้สึกว่าคลิปนั้นจะได้ของดีก็ไม่อยากกักไว้นะครับ ก็เลยเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับ แพ็คนี้มันดียังไง ถ้ามันได้ดีๆนะครับ แพ็คนี้ก็จะได้นักเตะทุกปีเลยนะครับ 50 ชื่ออย่างละ 1 ชิ้น และที่สำคัญนะครับ นอกจากได้นักเตะแล้ว 50 ชื่อแล้ว มันยังได้โอน EXP นะครับ 70% 2 ชิ้นไม่เกี่ยว มันยังได้ EP 3 ล้านด้วยกันนะครับ แล้วถ้าผมซื้อ 3 กล่องผมก็ได้ตังมาละ 9 ล้านนะครับ เอาไปช็อปนักเตะได้ตามใจเลยนะครับ โอเค ซื้อกันเลย 3 กล่อง ถามว่าพี่อันนี้ดีไหม ถ้าเทียบกับประมาณ ผมไม่ชอบพูดเป็นจำนวนเงินนะครับ ผมชอบพูดเป็นแคสมากกว่า สมมุติแสนแคส มันจะซื้อได้ราวๆประมาณ100กล่องนะครับ 100 กล่อง มันจะได้ ถ้าคุณโชคดีจริงๆ มันจะได้ 10 ชื่อมาอันหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็จะเป็น 200 300 200 300 อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จากการเปิดกล่อง แพลตินัม 08 มา 100 ชื่อก็ใช่ว่าจะได้ดีนะครับ มันก็แล้วแต่ดวงจริง แต่คือถ้าจะคุ้มก็คือต้องมี 10 ชื่อโผล่มาเท่านั้นนะครับ ไม่ก็ถ้าโชคดีขึ้นมาอีกก็แบบเลือก 1 คนหรือไม่ก็เลือกบวก 5 1 คนครับ รู้สึกมีคนได้เพราะว่าผมเห็นลามอสบวก 5 ตั้งขายอยู่นะครับ แปลว่ามีคนได้แล้วเรียบร้อยนะครับ แปลว่ามันมาจากกล่องนี้ครับ เพราะว่าเชื่อว่าไม่มีใครเอาลามอสไปตีบวก 5 แน่นอนนะครับตอนนี้ โอเค เข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ หลังจากแพ็คที่แล้ว เปิดได้โคตรดีนะครับ โคตรดีแต่ก็เสียดายที่แบบ เนี่ยแพ็ค50แพ็ค100นี่ไม่น่าไปจัดนะครับ แพ็คนี้ก็ จะมารัวแบบไม่ต้องจัดนะครับ ถามว่าอยากได้อะไรจริงๆอยากได้คอสตานะครับ แต่จากการที่ ส่วนตัวตัวจริงไม่ชอบครับ แต่ในเกมมาชอบ ในเกม FIFA Online 3เนี่ยชอบคอสตานะครับ ในเกมการแข่งขันจริงครับฟิลิเป้ ลุยส์ นี้ก็ เล่นดีนะครับ เป็นแบ็กซ้ายนะครับ เชลซี ตัวที่2 โอ้โห ป็อกบานะครับ บอลโลกตอนนี้ ช่วงเงินเฟ้ออย่างนี้นะครับ อัพไป 20M นะฮะ อีกตัวนึงเป็น เรียบร้อยครับ อ้าว อ๋อ อยากให้เอามาแหกเล่น ได้ครับผม อ้าว มี ซื้อมา3กล่องเนี่ยลืมตัวนะครับ 14 ก็ต้องเป็น 10 ต่อไปนะครับ 2010 ตอนนี้ไม่ขออะไรแล้วนะครับ ขอตัวแพงๆก็พอนะครับ เพราะว่า อยากใช้เงินนะครับ ตัวแรก นานี่ครับ ผมแพงสุดยอดแล้วนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ลองบวยครับ ตัวที่2โรนัลดินโญ่นะครับ ลองอะไรอีก ลองบวยไหมเนี่ย ขึ้นมาละ เริ่มขึ้นมาละ มันจะชอบไล่ขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งไปถอดใจครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหลักล้านแน่นอนครับ และเรียบร้อยโรนัลดินโญ่มาให้บวกอีกแล้วนะครับ เรายังคงยึดมั่นในหลักการที่ เราจะไม่จัดนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ไม่จัดแล้วเป็นยังไงครับ ตัวแรกไม่ต้องสนใจเปิดไปเลยมาเชลาโน ขออนุญาตช้านิดนึงนะครับ ต้องการ ส่องว่ามันอยู่แถวไหนนะครับ โอ้ ตรงกลางนะครับ ตัวที่2ไม่พูดพร่ำทำให้เปิดไป ดาวิดวีย่านะครับ โอเค มันไล่ลงมาละ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ กล่องอื่นมีอยู่ครับ เดลอสซี่นะครับ กล่องอื่นยังมีให้ลุ้นนะครับ ไปที่ 07 ก่อน 08 ราคาแพงนะครับ มันออกตรงกลางนะ ผมขอจัดแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ครับ จัดเรียบร้อยนะครับ คือไม่ต้องไปตกใจนะครับ ที่ปีแบบพวกนี้แบบมันได้รับนักเตะแบบหลักแสนหลักอะไร เพราะว่า มันอยู่คู่ฟีฟ่าลายสาบมานานแล้วครับ พวกปี 2010 09 07 06 อะไรเงี้ยนักเตะราคามันจะ เริ่มต่ำนะครับ ไม่ทันตั้งตัวมาตัวแรก เรียบร้อยครับ โรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ เกือบนะครับ เกือบโรนัลดินโญ่นะครับ ถ้ามันไล่ลงมาเป็น ป้าบ โรซิกี้นะครับ จัดเท่านั้นแหละออกตัวบนนะครับ เหมือนหวยเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ด็อกบาร์ 07 โอเคครับ ถือว่าเป็นการจัดที่ดีเพราะได้ตัวมีแสงมานะครับ โอเค มาที่ปี 06 กันบ้าง 06 เช่นเคยนะครับ ขอจัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูกันเลยตัวแรกต้องไม่ตั้งตัว ไม่ตั้งตัวเป็น เมสซี่ครับ โอ้โห โอเคครับ ยังดีอยู่นะครับ ไม่ตั้งตัวแล้วเป็นยังไง เป็นยังไง ไม่ตั้งตัวเป็น ฮะ โจโคเหรอวะเนี่ย เฮ้ย โจโคไหนวะ โอเคครับ ไม่ตั้งตัวกันต่อไปครับ เปิดมาเป็น แลม พอร์ต โอเคนะครับ การจัด สรุปได้เลยว่าไม่มีผลแน่นอนครับ คือว่า มันเกิน3ทุ่มละ มันเป็นช่วงไม่ดีนะครับ มา 08 กันบ้าง เราได้ตัวอะไรก็ได้ครับ จะไปตีบวก ตีบวกกับตัวคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วได้มาเยอะพอสมควรครับ ตัวแรกไปครับ ไม่ทันตั้งตัวแน่นอน ไม่ทันตั้งตัว เอโต้ครับ ฮะ ได้ไหมเอ้ย คุ้นๆ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวไปตีบวกนะครับ ตัวที่2เป็น โอ้โห วีดิช วีดิช มีบวก2 ตัวแพงผมไม่กล้าบวก3นะครับ ผมว่ายังไม่กล้าลงทุนขนาดนั้นนะครับ ผมเอาไปเปิดเป็น เอาไปขายแล้วซื้อนักเตะที่ผมชอบดีกว่านะครับ ตัวสุดท้ายของ 08 เป็นอะไรนะครับ เอาแบบหลับตาเปิดแล้วก็ไปแล้ว โอ้โห โรนัลดินโญ่ คือมาเรื่อยเลยนะครับ โรนัลดินโญ่ เอาละครับ ก็กล่อง แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ ของ World Cup ซึ่ง เป็นที่รู้กันว่า เปิดยังไงก็มีแสงครับ ถ้าไม่มีแสงคือเรียกว่า น่าจะต่ำสุดเลยนะครับ มาพอป๊อกบาร์มา ป๊อกบาร์มา ป๊อกบาร์มา มา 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 ฟิลิปลามนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ไล่ขึ้นมาครับ ลามไล่ขึ้นมาหน่อยครับ เป็น ซานเชส แสดงว่ามันไล่ลงนะครับ ไล่ลง แล้วมันจะลงไปอีกไหม มันจะขึ้นมาไหม ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห ดานิเอลเวส ไม่ มุลเลอร์ก็ไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับ World Cup นะครับ ก็พลาดได้ซานเชสมาตัวเดียวนะครับ ที่ ไม่ถึงล้านนะครับ น่าจะนี่ไง โอ้กูตัวก็ไม่ได้นะครับ ได้คาวานี่ยังดีกว่าอีกนะครับ คาวานี่กูตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มา คำนวณ เงินที่ได้นะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ สำหรับแพ็คสุดคุ้ม ตั้งต้นไปแล้วที่ 9 ล้านนะครับ นะครับ สรุปรวบยอดนะครับ ได้ รวมตังที่ แจกแล้วนะครับ เป็น 37.5 นะครับ 150,000 แคส 150,000 แคส ถ้าเปิดเงิน 557M ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้นะครับ แต่ไม่มากนะครับ ถ้าหักเงินที่มันแจกมาก็พอดิบพอดี เจ๊งบ้างไม่เจ๊งบ้างนะครับ แต่ได้เงินมาก็ ถือว่ายังไม่เจ๊งดีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ กล่องที่แล้วที่ผมเปิดนะครับ กล่อง Platinum 08 แล้วถือว่า Platinum 08 คุ้มกว่านะครับ ก็ มาเปิดให้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจ ในกล่องเหล่านี้นะครับ ว่า 2 กุมภามันก็จะไปนะครับ สำหรับ Platinum 08 ดูว่าได้อะไรดีๆบ้างได้แค่ลามนะครับ ลามวิดิช 08 โรนัลดินโญ่ โอเคนะครับ แถมแล้วกันตีบวกมา ขอชิมลาง ตัวถูกสุดกันนะครับ โดนี่ไม่ตีแน่นอน แววแตกมันมานะครับ โห โอ้โห ถูกสุดคือ โรนัลดินโญ่นะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ อย่าไปให้มันทันตั้งตัวนะครับ อุ้ย ถ้าไม่ทันตั้งตัวก็แตกสิ อ้าว โอ้ แสดงว่าต้องตั้งใจนะถึงจะแตก ถ้าไม่ทันตั้งตัวนี่จะไม่แตกนะครับ ระดับผมแล้วนะครับ ตัวแรกมาแบบนี้ ตัวสองมาต่อครับ อย่าให้มันทันตั้งตัวครับ เดี๋ยวมันแตก หรือจะแตกเราไม่ทันตั้งตัว ยังไงครับ เรียบร้อยครับ ติด โห มีเงินใช้นะครับ อย่างนี้ โอ้โห วิดิตก็ไม่กล้าตีนะครับ ใจไม่กล้าพอนะครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีให้ ไม่ได้มีให้ตีเหลือเฟือนะครับ อันนี้รู้สึกเฉยๆกับมันนะครับ ก็เลย แตกไม่แตกก็ตีไปนะครับ อุ้ย ปล่อยให้มันชนกันหนึ่งทีครับ ให้มันตั้งตัวซะงั้น โอ้โห แล้วก็ติดนะครับ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าเอโต้ผมจะแตกไงก็ไม่รู้อะ ว่าไหม <laughs> ผมรู้สึกว่าเอโต้จะแตกอะ ไม่เอา ไม่เอา ตีพวกนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ยอม อย่างน้อยก็เป็นเงินทุนนะครับ อ้าว เอาละครับ เอาละครับ ไม่ยอมครับ จนกว่าจะมีตัวแตกนะครับ อือหือ เอาไงเนี่ย ถ้าผมหันเหใจไปตีเอโต้นี่มันแตกใส่แน่เลยครับ อย่าไปยอมให้โดนแตกใส่ครับ นั่น หนึ่งตัวนะ โอ้โห นั่นไงครับ ถ้าหันไปตีเอโต้นี่แบบ เสี่ยงเวอร์ครับ อ้าว ปล่อยให้มันชนไงอีกละ แหม ผมนี่ ต้องรอด และก็รอดนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าดีนะที่ผมมีตัว สำรองไว้นะครับ โห ถ้าตีขึ้นได้นี่แบบ แต่จาก 40M จะเหลือ0นะครับ ไม่ได้เป็น 40M กลายเป็น 71M นะครับ <laughs> ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ใจไม่กล้าพอนะครับ เพราะว่าบวกไปก็ได้แค่เงินครับ สแตทอะไรก็เพิ่มมาแค่1 โอเคนะครับ ก็สรุปได้แล้วว่าสำหรับผมนะครับ กล่อง แพลตินัม 08 นะครับ เปิดได้ดวงดีกว่า แพ็คสุดคุ้มนะครับ เพราะเนื่องมาจากว่ามันมีแพ็คเลือกนักเตะ 30 คนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้ตัวดีกว่านะครับ แล้วก็ราคาแพงกว่า ก็เลยทำให้กล่องแพลตินัมน่าจะดูดีกว่านะครับ แต่ว่าในอีกทางนึงก็คือมันมีแค่ 08 ซึ่งตอนนี้ราคาแพงนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับ ไม่เหมือนกล่องแพ็คสุดคุ้มนะครับ ที่แบบไอ้พวกปี 06 07 09 10 อะไรพวกนี้ราคามันไม่สูงมากแล้วนะครับ ราคามันต่ำนะครับ จึงทำให้มีความคุ้มค่าที่ต่างกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆก็เอาไปเป็นไกด์ในการเปิดกันต่อไปได้นะครับ ฟิลิปลามไม่ใช้ครับนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แล้วก็ติดตามช่อง IOSN มาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกม FIFA Online 3 นะครับ เล่นให้สนุกเพื่อความสนุกนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ ผ่านทางคอมเมนต์หรือว่าจะพูดคุยกันในเกมก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ก็แอดมาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมนายนัททรีกับช่อง IOSN ก็ขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ